สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Tumkin ในถิ่นเรา วันนี้จะมาอัปเดตต้นทุเรียนให้ดูนะครับแล้วก็มาบอกเกี่ยวกับโรคฟิวซาเรียมหน่อย วันนี้จะมาพูดเรื่องโรคฟิวซาเรียมหน่อย ปีนี้สวนที่ทำนี่จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับสวนนี้ ฟิวซาเรียม แต่ก็ มีบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆ ช่วงนี้ใบก็จะประมาณนี้แล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้รอยอดใหม่ ใบชุดนี้ รอยอดชุดนี้ให้ ให้กลางก่อนครับให้กลางให้เพสลาดก่อนถึงจะได้ลงสารครับ ปีนี้ไม่ด่วนนะครับ เพราะว่ามันด่วนไม่ได้แล้วมันต้องใบมันก็ตามสภาพมัน ตัดลูกทีหลังเขาก็ต้องใบทีหลังเขาหน่อย นะพูดเรื่องฟิวซาเรียมต่อนะครับปีนี้ ปีนี้สวนอื่นสวนข้างเคียงเขาก็เป็นกันเยอะนะครับ บางบางสวนนี่ ต้อง โค่นทิ้งเป็นต้นๆไปเลยอะ สวนนี้มันมันก็มีนะครับแต่ส่วนน้อยเรื่องรากเน่าโคนเน่าเรื่องฟิวซาเรียมเนี่ย ถ้าเป็นแล้วก็ตามกิ่งนี่ก็ต้องตัดทิ้งเลยอะ ปีนี้เราจะแต่งโล่งหน่อยไงมันก็เลยปัญหาฟิวซาเรียมมันก็จะไม่ค่อยมี มันไม่ทึบไม่ชื้น และอีกอย่างเราก็ พ่นป้องกันไว้ พ่นไว้ป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ตัดลูกเสร็จอะ พ่นทางดิน พ่นทางดินทางต้นทางใบ หลังจากที่เราตัดลูกเสร็จแล้วก็มาพ่นทางดินด้วย ครั้งแรกเลยพ่นไอ้นี่ พ่นเป็นไตโคเดอร์มา เพราะว่าไตโคเดอร์มามันอยู่ในดินแล้วมันอยู่ได้นาน เชื้อมันจะเดินเรื่อยๆ แล้วมันก็ดูดซึมไป ตามรากตามต้นตามท่ออาหาร เวลาเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรรดน้ำมันก็ดูดไปตามท่ออาหาร มันก็ช่วยได้ เพราะว่า ฟิวซาเรียมบางทีมันก็เป็นจากด้านในนะเป็นจากด้านในปะทุออกนอก เราไม่รู้ไงบางทีมันออกไปต้นสวยๆเนี่ยเขายังไม่ปะทุไงเขาเป็นแล้ว ทีนี้เราฉีดตามดินไปเนี่ยโอกาสเป็นน่ะน้อย ฉีดตามดินแล้วก็ต้องฉีดพ่นทางใบด้วย ครั้งแรกเราใช้ไตโคเดอร์มาก่อน ใช้ไตโคเดอร์มาปีนี้รู้สึกว่าใช้ไปสองครั้งนะ ใช้ไปสองครั้งแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็น พอกลางกลางฝนมาเราก็จะเปลี่ยนเป็นนี่เป็นฟอสอีทิล ใช้เป็นฟอสอีทิลสลับกันมา เพราะว่าถ้าเราใช้ ไตโคเดอร์มาอย่างเดียวนะ เราจะฉีดยาตัวอื่นไปมากไม่ได้มันจะฆ่าเชื้อหมด ช่วงที่เราใช้ไตโคเดอร์มาเราก็พยายามหลีกเลี่ยงยาตัวอื่นนะครับ ทางใบเราก็ฉีดทางใบอย่างเดียวตามดินเราจะไม่ฉีดยาตัวอื่นนะครับ แล้วก็มาทีหลังนี่เราก็ ใช้เป็นเคมีใช้เป็นฟอยทิล มันก็ทำให้เราฉีดยาแมลงยาตัวอื่นได้ได้มันก็ไม่มีผลเสียอะไรมากมาย เนี่ย ก็จะเห็นไหมต้นเราสวนเรา เรื่องการถากต้นถากไรนี่แทบจะไม่มีนะครับ ทุเรียนปีนี้ปีที่แปดแล้วนะครับ เรื่องถากต้นนี่มีน้อยมาก เนี่ย เพราะว่าเราฉีดป้องกันทุกปีนะครับ ถ้าเราฉีดป้องกันไว้โอกาสเป็นมันก็จะน้อยนะครับ โอกาสเป็นโรคอะน้อย เนี่ยเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูทั่วไปนี่ มีต้นนี้นี่ถากไว้ต้นเนี่ย ต้นนี้เป็น ไอ้หมอดเจาะนะครับเนี่ย หมอดเจาะต้นแล้วเขาก็ คือพูดตามภาษาชาวบ้านเขาขี้เขาเยี่ยวออกมาแล้วมันก็จะทำให้เป็นเชื้อราเชื้อโรค โดนหมอดเจาะต้นนะครับ หมอดเจาะต้นแล้วก็จะเป็นพวกไฟท็อปกลายเป็นไฟท็อปไงเวลาเขาขี้เขาเยี่ยวมาแล้วนะ นี่ให้เพื่อนๆดูดูทั่วๆไป ดูสภาพต้นยังไม่ได้ถากเลย มีก็ส่วนน้อย ตามกิ่งเล็กกิ่งน้อยถ้าเห็นมีเป็นฟิวอะถ้าตัดได้ตัดเลยไม่ต้องไปห่วงไว้ เนี่ยทำมันโล่งๆบ้างโล่งๆเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยมี มันก็จะไม่ค่อยเกิด ได้อย่างช่วงฝนฝนเนี่ยถ้าฝนชุกๆเนี่ย พยายามฉีดไอ้พวกบรรดา เขาเรียกอะไร copper ทั้งหลายเนี่ย copper น่ะดีที่สุดฉีดช่วงฝนเนี่ย ครอบคลุมทุกอย่าง ทั้งโรคใบติดฟิวซาเรียม อันนี้วันนี้จะมาบอกเพื่อนๆแบบไม่ปิดบังนะครับทำคลิปนี่ คือทำอะไรก็ บอกเอถ่ายบอกไปแบบนั้นเลย เราใช้ยาใช้อะไรไม่มากอะแต่ว่ามัน ทำตามไอ้นี่กันทำตามขั้นตอนของมัน ช่วงเวลาไหนต้องใช้อะไรอะไรในพวกเนี้ย เราก็ไม่สิ้นเปลือง ปีปีเราจะมาเน้นพวกยาลาช่วง ตั้งแต่เริ่มฝนชุกอะฝนเริ่มลงอะ ตัดลูกเสร็จฝนเริ่มลงเราก็จะเน้นหลักๆจะเน้นเรื่องยาลาอย่างเดียว พวกใบนี่แทบจะไม่ได้บำรุงอะ เน้นยาลาแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางดินแค่นั้นเองบำรุงต้น ใบก็ฉีดป้องกันแมลงช่วง แตกใบอ่อนแค่นั้นแหละ พอใบแก่แล้วก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ละเน้นเรื่องโรคหน้าฝนนะ เราจะมาบำรุงใบก็ไก่ๆทำดอกนะครับ พอเริ่มไก่ทำดอกก็จะบำรุงใบนี่ เนี่ยช่วงนี้ใบก็เริ่มปิปิ ฝนไม่ชุกก็ฝนไม่ค่อย หยุดให้ฝน ตกมากไปหน่อย คือตกไปทั้งวันอะแต่ว่า ฟ้าไม่ค่อยเปิดก็เปิดก็เปิดแป๊บเดียวเดี๋ยวฝนตกอีกละ ใบก็เลยไม่ค่อยได้ ยอดเดินช้า แสงไม่พอครับแสงแดดไม่พอ วันนี้ก็จะมาพูดพอคร่าวๆนะครับให้เพื่อนเพื่อนได้รู้ว่าปีนี้เราป้องกันฟิวซาเรียมยังไงนะครับ ฟิวซาเรียมก็รากเน่าโคนเน่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก่อนจากการคลิปนี้ขอให้ผู้รับชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ